สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็อยู่กับเราอีกเช่นเคยนะครับผม METAVERSE RESOLUTION นะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนวิธีการยิงคลิปวิดีโอ Reels นะครับหรือว่ายิงโฆษณาคลิปเดียวนะครับ ซึ่ง ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้นะครับว่าวิดีโอ Reels เนี่ยสามารถยิงโฆษณาได้ แต่ไม่ทราบว่ายิงยังไงนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทราบแล้วเนี่ยก็ดูตามไปพร้อมกันได้นะครับผม ซึ่งเราจะเริ่มตั้งแต่วิธีการอัพนะครับผมอัพวิดีโอคลิปเดียวนะครับผมแนะนำว่าเป็นคลิปที่ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับกำลังดีนะครับผมสำหรับคลิปเดียวนะครับผมอันดับแรกนะครับผมให้เราเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับผมแล้วก็กดที่คลิปเดียวครับแล้วก็เพิ่มวิดีโอนะครับอันนี้เราจะไปแบบไวๆเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ให้เราเลือกวิดีโอของเรานะครับที่เราดาวน์โหลดไว้ แล้วก็เพิ่มครับ โอเค หลังจากเลือกวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดถัดไปครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับผมแล้วก็อธิบายคลิป Reels อ่าตรงนี้เราก็ใส่แคปชั่นไปได้เลยนะครับ แล้วก็ กดเผยแพร่ครับ อันนี้นะครับก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการลงคลิป Reels นะครับผม เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับเด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับผมมุมซ้ายล่างนะครับให้เรากดนะครับหนึ่งที อ่าแค่นี้นะครับคลิป Reels ของเราก็พร้อมแล้วนะครับผม ทีนี้นะครับให้เรากลับออกมาที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็กด refresh ครับ แล้วก็โอเคคลิป Reels ของเราก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับผมซึ่งหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นวิธีการยิงโฆษณา Reels นะครับผม หลังจากที่เรา อัพวิดีโอเสร็จแล้วนะครับให้เรากดที่นี่นะครับกดโปรโมทโพสต์ครับ ซึ่งวิธีก็จะคล้ายๆกับการ boost post หน้าเพจนะครับผมแต่อันนี้คือจะเป็นวิดีโอ Reels นะครับผม ตรงส่วนนี้นะครับพอเข้ามาเนี่ยการยิง ad เนี่ยก็จะเหมือนกับ การ boost post ทั่วไปนะครับหรือว่าการยิง ad จากหน้าเพจทั่วไปเลยนะครับผม แต่ให้เราเลือกนะครับผมเป้าหมายนะครับอันนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนนะครับผมอย่าให้มันเป็นอัตโนมัตินะครับเพราะว่าถ้ามัน เป็นอัตโนมัติจาก Facebook เนี่ยก็อาจจะทำให้ค่า ad เราแพงได้นะครับให้เราเปลี่ยนนะครับแล้วก็เลือกเป็นจำนวนข้อความหรือว่าการเพิ่มการรับชมนะครับหรือว่าเพิ่มจำนวนข้อมูลลูกค้าหรือว่าเพิ่มจำนวนการโทรเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่ที่แต่ละคนถนัดนะครับผมให้เราเลือกตามที่ตัวเองวัตถุประสงค์ที่ตัวเองต้องการนะครับผมซึ่ง ที่แนะนำเนี่ยผมจะแนะนำให้เป็นเพิ่มการรับชมมากกว่านะครับผมซึ่งจะได้มียอด engagement เข้ามาที่เพจเยอะๆนะครับผมเราก็จะได้เอาข้อมูลจากที่เป็นยอด engagement เนี่ยไป ยิงต่อเป็นอย่างอื่นได้นะครับผมแล้วก็กดบันทึกครับ อ่าแล้วก็ เปลี่ยนวัตถุประสงค์นะครับ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนวัตถุประสงค์เป็น อย่างอื่นได้นะครับผม ก็คือปุ่ม อันนี้ผมก็ใช้ปุ่มส่งข้อความเลยนะครับผม แล้วก็กลุ่มเป้าหมายนะครับ อันนี้ก็ตั้งเป็นที่ตัวเองต้องการนะครับผมว่าเราต้องการจะเจาะกลุ่มไหนนะครับผมซึ่งการตั้งกลุ่มข้อความเนี่ยผมก็แนะนำให้ตั้งตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าถ้าตั้งที่อายุ สิบแปด เนี่ยของเราอาจจะใส่กลุ่มเป้าหมายไม่ได้นะครับ เพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยถ้าถ้าใส่กลุ่มเป้าหมายที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยเราจะไม่สามารถใส่กลุ่มเป้าหมายได้นะครับ ก็แนะนำให้เป็นอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ค่อยเลือกกลุ่มเป้าหมายนะครับ แล้วก็บันทึกครับ หลังจากนั้นเนี่ยระยะเวลาเนี่ยเราจะยิงกี่วันเนี่ย ก็แล้วแต่เราสะดวกเลยนะครับผมซึ่งผมว่าวันละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทก็โอเคนะครับผม เจ็ด วัน เจ็ดร้อย บาทเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มยอดของเราได้แบบเยอะทีเดียวเลยครับ หรือว่าถ้าใครอยากยิงประหยัดประหยัดหน่อยก็วันละประมาณเจ็ดวันเนี่ยหนึ่งอาทิตย์เนี่ยสามร้อยถึงสี่ร้อย บาทก็น่าจะโอเคครับ หรือว่าถ้าน้อยกว่านั้นเนี่ยผมก็ว่าการเข้าถึงมันจะน้อยเกินไปแล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ก็แนะนำให้เป็นแนะนำให้ใช้งบตั้งแต่ สามร้อย ขึ้นไปนะครับผม แล้วก็ตำแหน่งการจัดวาง อันนี้เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมจะเปิดหรือจะปิดก็ได้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับให้เราเพิ่มวิธีการชำระเงินนะครับ พอเราเพิ่มวิธีการชำระเงินเสร็จเนี่ยให้เรากดเผยแพร่แล้วก็รอมันทำงานนะครับผมแค่นี้นะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับผมวิธีการยิงวิดีโอ Reels นะครับผมซึ่งนี่นะครับก็จะเป็นตัวอย่างการยิงคลิปวิดีโอ Reels นะครับที่ผมได้ลองที่ผมได้ยิงไว้นะครับผมซึ่งผมใช้งบประมาณไป ห้าร้อย บาทเนี่ยประมาณ เจ็ด วันนะครับยอดการเข้าถึงเนี่ยถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน คนนะครับซึ่งเป็นการเข้าชมที่เยอะมากนะครับแล้วก็มีการมีส่วนร่วมกับโพสต์เนี่ย สองหมื่นหกพัน นะครับผมแล้วก็มีจำนวนการคลิกลิงก์หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ความคิดเห็น หก แล้วก็การบันทึกโพสต์สามนะครับซึ่งผมว่าเป็นผลลัพธ์ที่โอเคมากๆในระดับหนึ่งนะครับผมซึ่งวิธีการนะครับเราก็สามารถนำไปทำตามกันได้นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้ยิงให้ดูจริงๆนะครับ แต่ถ้าถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็แค่เพิ่มบัตรแล้วก็กดเผยแพร่นะครับ เดี๋ยว Facebook ก็จะนำส่งเอง ซึ่งต้นทุนต่อการดูเนี่ยก็ถือว่าถูกเลยทีเดียวนะครับ ผมก็ตกอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่านั้นนะครับผมผมว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ค่อนข้างจะโอเคในการยิงแล้วก็ให้ให้เพจเราเนี่ยมีการเข้าถึงมากขึ้นนะครับ เมื่อมีคนเข้าถึงมากขึ้นแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ก็คือหากมีการกดไลค์วิดีโอหรือว่าคอมเมนต์เนี่ยเราสามารถมาส่งคำเชิญตรงนี้ได้ครับ แล้วก็ส่งคำเชิญให้คนที่มามีส่วนร่วมกับเพจของเราเนี่ยให้มากดถูกใจเพจได้นะครับผมซึ่งก็เป็นวิธีที่ดีมากๆนะสำหรับการเพิ่มยอดไลค์ในช่วงแรกนะครับ ซึ่งการลงทุนก็ใช้แค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ซึ่งเป็นยอดที่ถูกมากนะครับผมถ้าเราไปยิงการเพิ่มยอดไลค์เนี่ยตรงๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ตกอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม บาทต่อไลค์ซึ่งจะกินเยอะมากนะครับผมงบประมาณที่ใช้ในการยิง ad เนี่ยก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม หากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการนะครับผมที่จะหาความรู้นะครับเกี่ยวกับการยิง ad การยิงโฆษณานะครับผมหรือว่าต้องการเทคนิคดีๆในการยิง ad หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับบัญชีเนี่ยก็จะสามารถก็สามารถเข้ามานะครับอ่านบทความนะครับที่ METAVERSE RESOLUTION นะครับได้แบบฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับหรือว่าถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถก็สามารถที่จะทักเข้ามาหาแอดมินนะครับที่ METAVERSE RESOLUTION ได้นะครับผมซึ่งในนี้เราก็มีบทความมากมายนะครับให้เพื่อนๆได้อ่านนะครับแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมซึ่งเพื่อนๆทุกคนก็สามารถเข้ามาอ่านได้แบบฟรีๆเลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับต้องการบัญชียิงโฆษณานะครับปลด limit นะครับผมไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย แปดพัน หรือว่า Unlimit เนี่ยก็สามารถทักเข้ามาหาเราได้นะครับผมหรือว่าจะเป็น วี พี เอส นะครับผมพวกเราก็พร้อมที่จะบริการนะครับหรือว่าจะเป็นเพจเขียวหรือว่าเพจโปรไฟล์เพจมียอดไลค์เราก็พร้อมจำหน่ายนะครับผมก็ขอฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผมวันนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ